สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับผมผู้ได้หลายครับผมที่รับชมเป็นกำลังใจกันเป็นประจำนะครับเนาะช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนครับผม ซึ่ง ฝนกระตกแทบทุกวันในพื้นที่ที่ผมถ่ายทำนะครับ แต่ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ พี่น้องที่ปลูกหญ้าเป็นอาชีพอยู่นะครับ ประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำลงได้เยอะนะครับผม อ่ารวมทั้งฝุ่นทั้งปุ๋ยครับ อาชีพนี้ครับ จะมาพูดคุยแบ่งปันครับสาระคือ ทำอย่างไรนะครับ ให้หญ้าเฮ้านะครับผม มีรอบผลผลิต ตัดที่เร็ว นะครับ แล้วข้อดีของการได้ตัดหญ้าเร็วนะครับ มันคืออย่างนะครับผมหญ้าที่เขาปลูกอยู่ นี่คือหญ้าที่แนะนำคือหญ้าจินนี่บอมบาซ่านะครับแต่ว่าก็ไปเทียบ เคียงใส่กับหญ้าอย่างอื่นได้ถ้าเขาตัดได้เร็วนะครับ มันจะมีข้อดีอย่างใด แล้วทำอย่างไรให้หญ้าเราตัดได้เร็วอ่านี่นะครับเนาะมันจะเชื่อมโยงกันคือ อ่าถ้า เฮ็ดจังใดให้มันใหญ่เร็วได้ตัดเร็วและข้อดีของการ ปลูกหญ้าแล้วใหญ่เร็วนะครับได้ตัดเร็วมันมีหยัง อันที่สองครับข้อเสีย ถ้าปล่อยปละละเลยนะครับ ให้หญ้ากินนี่ที่ปลูกอยู่นะครับมีรอบผลผลิตที่ตัดได้ช้า ได้ต่ำกว่าเกณฑ์รอบผลผลิตที่ตั้งไว้นะครับหญ้ากินนี่บำบัซ่าคือเกิด ก็คือเกี่ยวได้ตั้งแต่นะครับยี่สิบวันยี่สิบห้าวันถึงสามสิบวันนะครับ อ่าถ้าเขาปล่อย ยืดเยื้อไปนะครับ เลยอายุกำหนดประมาณสามสิบวันนะครับ มันจะเกิดอย่างขึ้นนะครับผม อ่าปล่อยให้เพิ่นลั่งนะครับเพิ่นแฉะเพิ่นแจนนะครับมันจะมีข้อเสียจังใดนะครับ อ่ะพี่น้องคงจำกันได้นะครับเนาะแปลงนี้ผมเคยมาถ่ายทำที่ อ่าเพิ่นปลูกไว้นะครับ แบ่งออกมาปลูกนะครับแบ่งต่อพันธุ์ออกมาปลูก อ่านี่ครับอายุได้สามเดือนช่วงนี้งามเต็มพิกัดแล้วครับผม เต็มพิกัดแล้วครับผมพี่น้องคงจำต้นทุเรียนต้นเงาะแถวนั้นได้นะครับเนาะ นี่นะครับโซนนี้คงจำกันได้นะครับที่ผมเคยถ่ายทำบนปักดำไม้แบ่งต่อพันธุ์มาปลูกช่วงนี้ก็เรียกว่าเจียวขายได้เรียบร้อยเต็มที่ครับผม อายุก็อยู่ประมาณสามเดือนแล้วครับช่วงนี้ สำหรับแปลงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแปลงขางเคียงครับผมเป็นหญ้ากินนี่บอมมาซ่าคือกันนะครับ เข้าสู่ประเด็นเนื้อหาสาระเลยครับผม ทำอย่างไรนะครับทำอย่างไร ให้หญ้าที่เขาปลูกอยู่ นะครับสามารถตัดได้เร็ว อ่าเอาทำอย่างไรก่อนนะครับเนาะ ถ้าพี่น้องนำไปปลูกนะครับผม หนึ่งเลยครับ ดินครับผมดินนะครับเนาะมองมาถึงดินก่อน นี่ครับ พี่น้องสังเกตเห็นบ่ครับก็จะมีแต่ฝุ่นแต่ปุ๋ยเนาะที่เพิ่นให้ไว้ครับผม นี่ ลักษณะดินเพิ่นจะเป็นดิน อ่าร่วนปนทรายนะครับ อ่าบ่ถึงก็เป็นร่วนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเป็นดินร่วนมันจะมีสีดำกว่านี้นะครับเนาะสีดำอ่าสีคำกว่านี้นี่เป็นดินทรายปนร่วนครับผม นี่ก็สามารถปลูกหญ้ากินนีบอมาซ่าให้เจริญงอกงามได้ดีนะครับ นี่ สภาพดินแบบนี้นะครับ ถ้าเรานำไปปลูกนะครับ มันบ่แม่นดินล้วนร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องเนาะ อ่าแนะนำคุณคุณสมบัติเพิ่มเติมนะครับข้อดีของมันคือสามารถดูดซึมน้ำลงไปได้เร็วนะครับน้ำบ่ท่วมขังนะครับมันจะดูดซึมลงไปอ่าได้เร็วนะครับ น้ำจะบ่ค่อยขัง สำหรับดินทรายปนล้วนนะครับเนาะ ถ้าเป็นดินแบบนี้นะครับถ้าเรานำมาปลูก ถามว่า บ่ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนี่ อ่าหญ้าเพิ่นงามได้บ่นะครับ หญ้าเพิ่นงามบ่ถ้าเรานำไปปลูก ถามว่างามได้ไหม หญ้าก็คือหญ้าครับผม มันเกิดจากทางธรรมชาติเพิ่นก็งามได้เอง ก็เกิดจากธาตุอาหารบางส่วนนะครับจากพวก ใบบงใบไม้เนาะครับเนาะหล่นลงมาสู่พื้นดินหมักบ่มเป็นเวลานานๆนะครับ ให้เพิ่นเป็นปุ๋ยใส่เลี้ยง เพิ่นในพื้นที่ที่เพิ่นบ่ได้จัดการดูแลนะครับ อันนั้นก็งามได้แต่จะช้า เนาะพี่น้องเข้าใจนะครับแต่จะช้าครับผมแปลงที่อยู่ในการดูแลนะครับ ก็ย่อมจะ งามได้ทุกฤดูและงามเร็วกว่าหญ้าที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับเนาะเพราะว่าฉะนั้น การที่เราจะทำให้หญ้าเฮางามนะครับ เราก็ต้อง ปรับปรุงดินนะครับ ดินจะดีได้ก็ด้วยนะครับ มีฝุ่นมีปุ๋ยนะครับในปริมาณที่ เหมาะสมและเพียงพอนะครับเนาะอ่าตรงนี้ให้เพิ่นนะครับเพราะว่าเป็นปุ๋ยชนิดใดก็ตาม อ่าอยู่นี่เป็นมูลนะครับมูลของไก่ซะส่วนมากนะครับก็เสริมด้วย อ่าฉี่งัวฉี่ควายเนี่ยที่เพิ่นมีในพื้นที่นะครับ ถ้าเขาใส่ลงไปถ้าเขาใส่มูลไก่นะครับพี่น้องจะได้หยังนะครับ แต่ว่าในมูลสัตว์ทุกชนิดก็ก็มีธาตุอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์แตกต่างกันไปนะครับเนาะ อ่านี่ครับผม จะกลางพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะในมูลไก่ครับจะมีธาตุอาหารที่ชื่อว่าไนโตรเจนนะครับ สองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัสนะครับ หกจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ โพแทสเซียม สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าพี่น้องเห็นตารางที่ผมเห็นไว้ ในมูลสัตว์ทุกชนิดก็มีโปรตีน ก็มีธาตุอาหารทุกอย่างครบถ้วนนะครับเหมือนกันแต่มากน้อยบ่ซ้ำกันนะครับผม ซึ่งนะครับ ไนโตรเจนนี่ครับ จะช่วยในเรื่องของทำให้ลำต้นแข็งแรงนะพี่น้อง ลำต้นแข็งแรงนะครับใบเขียวงามนะครับ รากเจริญเติบโตได้ดีได้เร็วนะครับผมอ่ารากก็มีส่วนสำคัญเนาะครับเนาะในการหาอาหารธาตุอาหารต่างๆขึ้นไปเลี้ยง อ่าลำต้นกับใบเพิ่นเนาะครับ ฟอสฟอรัสนี่ครับเจ้าฟอสฟอรัสนี่ก็มีหน้าที่การเจริญเติบโตของใบเพิ่นเนาะครับเนาะแตกใบได้ดี นะครับ อ่า สำหรับโพแทสเซียมนี่ก็เพิ่มน้ำหนักนะครับ และรสชาตินะครับอาจจะทำให้ หญ้าเฮานี่ครับมีรสชาติที่หวานขึ้นนะครับเนาะอ่าเพราะว่า ในสัตว์เลี้ยงนะครับ สิ่งต่างๆนะครับ หรือว่าหญ้าเองก็ตามหรือคนเองนะครับเมื่อได้รับน้ำตาลเข้าไป ก็จะมีความกระปี้กระเป๋าอ่าเมื่อพี่น้องเมื่อยๆนะครับเนาะกินน้ำตาลกินนั้นเข้าไปครับมีความหวานเข้าไปเฮาก็จะสดชื่น ฉะนั้นแล้วนะครับ การทำให้ดินดี นะครับ ก็คือการใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ อ่าพี่น้องเขาเข้าใจนะครับเนาะใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอยู่อย่างสม่ำเสมอเพื่อปรับปรุงสภาพดินของเรานะครับ อ่าดินเฮามันอาจจะเป็นดินธรรมดานะครับแต่เมื่อมีฝุ่นมีปุ๋ยเข้าไปนะครับสภาพดินเขาก็จะดีขึ้นครับเมื่อปลูกแล้ว หญ้าของเราก็จะเจริญเติบโตได้เร็วนะครับผมอ่าถ้าพี่น้องอยากให้มันงามมันเจริญเติบโตได้เร็วก็ต้องปรับปรุงดินให้ดีโดยการใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอยู่ตลอดเวลานะครับอยู่นี่ ประกอบร่วมด้วยกับปุ๋ยเคมี อยู่นี่เพิ่นจะใส่เป็น ปุ๋ยเคมีสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับซึ่งมีธาตุอาหาร ไนโตรเจนนะครับคือตัว เอ็น นะครับอยู่ถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ้าฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมนี่บ่มีเด้อพี่น้อง อ่าคือเพิ่นต้องการ เร่งความแข็งแรงของลำต้นและใบอ่านะครับมันก็ต่างกับอย่างอื่นเนาะ เพราะว่าการปลูกพืชเขาต้องเบิ่งว่าเขาต้องการหยังนะครับ เดี๋ยวนี้เขาปลูกบักพร้าวหรือว่าเขาปลูกบักซีดานะครับ ต้องเบิ่งแบงสันนะครับผมปลูกบักม่วงบ่นะครับ อันนี้ถ้าปลูกหญ้านะครับเพิ่นก็จะเอา อ่าความเจริญเติบโตของลำต้นใบรากนะครับ รากมีหน้าที่ก็คือดูดธาตุอาหารต่างๆจากพื้นดินนะครับ พื้นดินที่ดีก็ต้องประกอบไปด้วยฝุ่นปุ๋ย ที่มีปริมาณที่เหมาะสมเพียงพอนะครับ รากทำงานได้ดี ใบก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับใบเจริญเติบโตได้ดีใบใหญ่ครับ ก็จะผลิตนะครับ ก็จะผลิตนะครับเขาเรียกว่าน้ำตาลเนาะครับเนาะ น้ำตาลนั่นได้จากการสังเคราะห์แสง จากแสงแดดนี่แหละครับผม ไปเก็บไว้ในส่วนต่างๆของ หญ้านะครับ บางพื้นที่ไม่ต้องการนำเมล็ดนะครับเพาะเมล็ดขายนะครับตัวนี้เจ้าฟอสฟอรัสนะครับ ธาตุอาหารที่ชื่อว่าฟอสฟอรัสจะมีหน้าที่ เร่งการแตกใบเร่งการผสมเกสรนะครับซึ่งจะเหมาะนะครับกับผู้ที่ปลูก หวังผลผลิตทางเมล็ดเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นในมูลไก่ก็จะมีอยู่ถึง หกจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็มีอยู่ในมูลสัตว์ทุกชนิดเลยพี่น้องนะ อ่าถ้าผู้ต้องการแบบนี้นะครับ ต้องการนำเมล็ดเพิ่นเพาะจำหน่ายนะครับผมเอาแล้วกลับมาถึงว่า ข้อดีมีอะไรถ้าหญ้าเราเจริญเติบโตได้เร็วนะครับ ข้อดีก็คือว่านะครับ หญ้าเขาเจริญเติบโตได้เร็ว ถ้าหญ้ากินนี่นะครับ อายุตัดเพิ่นบ่เกินสามสิบวันนะครับ โปรตีนเพิ่นจะเหลือหลายครับผม อ่าพี่น้องคงเข้าใจเนาะเหลือหลายครับ เมื่อเมื่อเขาทำหญ้าเขานะครับแต่ท่านรอบผลผลิตที่โปรตีนเยอะข้อดีก็คือเมื่อนำไปเลี้ยงหรือไปจำหน่ายนะครับ ธาตุอาหารต่างๆโปรตีนต่างๆยังจะคงอยู่ในหญ้าชนิดนี้หรือหญ้าชนิดต่างๆได้เยอะนะครับ อ่ามันก็พ่วงกันไป รวมมาถึงระบบน้ำที่ ต้องมีให้ตลอดเวลานะครับ น้ำก็มีหน้าที่นะครับ น้ำก็จะไปซอยย่อยสลายนะครับพวกฝุ่นพวกปุ๋ยเฮานี่ให้ย่อยสลายได้ง่ายประกอบกับความร้อนที่มีอยู่ในพื้นดินนะครับ เปื่อยลงไปใต้ดินก็ทำให้รากเขาสามารถนำมาใช้งานได้ดีได้เร็วลดความเป็นกรดนะครับ ลดความเป็นกรดในปุ๋ยชนิดต่างๆนะครับเพราะปุ๋ยชนิดต่างๆมันจะมีความเข้มรวมถึงมูลสัตว์ที่พี่น้องเห็นนะครับเนาะ น้ำมีส่วนสำคัญครับ ต้องมีนะครับ สรุปก็คือเริ่มถ้าจะทำให้หญ้าเรางาม ได้เร็วนะครับและมีโปรตีนที่เยอะนะครับก็คือเริ่มจากพื้นดินนะครับ ดินมีฝุ่นมีปุ๋ย อ่านะครับ และก็มีน้ำประกอบนี่คือส่วนข้อดีของการ ถ้าเราทำให้หญ้าเราเจริญเติบโตได้เร็วนะครับ มันก็จะดีต่อผู้ เลี้ยงเมื่อนำไปให้สัตว์เลี้ยงหรือผู้ปลูกจำหน่ายก็ได้ตัดเร็ว ผู้ซื้อไปโปรตีนในหญ้าชนิดนี้ก็ยังคงอยู่ได้เยอะนะครับ ช่วงนี้ก็เรียกว่าเขียวชะอุ่มครับมองไปทางใดก็เขียวงามไปทั่ว ต่อไปครับมาตามถึงข้อเสียถ้าเราปล่อยให้หญ้าเราแฉะแจนนะครับเจริญเติบโตได้ช้านะครับ สาเหตุเกิดจาก ไม่ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยไม่ได้ปรับปรุงดิน ระบบน้ำอาจจะไม่ทั่วถึงนะครับผมอันนี้คือคือสิ่งที่จะทำให้หญ้านะครับเจริญเติบโตได้ช้านะครับผม เมื่อหญ้าเจริญเติบโตได้ช้านะครับ ในรอบผลผลิตที่ผมบอกฟังว่าตั้งแต่ยี่สิบวันยี่สิบห้าวันถึงสามสิบวันในหญ้ากินีมอมซ่านะครับโปรตีนจะมีอยู่เยอะนะครับ ถ้าเขาปลูกแล้วพี่น้อง จินตนาการเรามองภาพตามครับ ฝุ่นบ่ให้นะครับ บ่เคยให้ฝุ่น น้ำ หดอาจจะบ่เพียงพอนะครับ ส่งผลให้หญ้าที่ปลูกเกิดความแคระแกร็นนะครับ เจริญเติบโตได้ช้า รากกับ บ่สามารถ นำอาหารสารอาหารที่มีประโยชน์นะครับไปเลี้ยงลำต้นใบนะครับ ใบก็จะบ่แข็งแรงครับผมใบบ่ใหญ่บ่เขียว อ่า สภาพอ่อนแอนะครับ การปรุงอาหาร การสังเคราะห์แสงของใบนะครับจากแสงแดด ถ้ามีใบที่เล็กเกินไปนะครับก็ย่อมประสิทธิภาพในการทำงาน อ่าคือคนเฮาบ่แข็งแรงนะครับเนาะมันก็ย่อมจะมีผลส่งผลให้หญ้าเฮาเจริญเติบโตได้ช้าครับ อันนี้ก็ใส่ทั้งฝุ่นขี้ไก่ขี้งัวขี้ควายแหละครับ ข้อเสียครับ ถ้าสู้ว่าเขาปลูกนะครับ ปลูกอ่าปลูกคือเพิ่นนี่แหละปลูกจำนายคือกัน อ่าที่เพิ่นเกี่ยวอยู่เนาะครับเนาะ หมูเขาได้ตัดยี่สิบวันยี่สิบห้าวันนะครับ หญ้าจากของบ่ใหญ่ครับ หญ้าเราไม่ใหญ่เพราะเราไม่ได้คอยดูแลใส่ใจเรื่อง พื้นที่ที่ทำการปลูกนะครับปล่อยปลาละเลย หมูเขาตัดอยู่ยางซ่าเดือนหนึ่งจะคล้องปลาเข้าไปครับสองเดือนนะครับ ประมาณนี้นะครับ โปรตีนในหญ้าก็จะลดลงนะครับ เมื่อนำไปเลี้ยงสัตว์แน่นอนครับผม โปรตีนในหญ้าเฮาไปถึงสัตว์น้อยครับ ถามว่ามีบ่มีครับแต่น้อยนะพี่น้อง อ่า นั่นคือข้อเสียนะครับ ของการ บ่ดูแลบ่จัดการนะครับทำให้หญ้า เจริญเติบโตไม่ทันรอบผลผลิตที่เหมาะสม เนาะครับเนาะในหญ้าในพืชทุกชนิดเนาะครับเนาะ อันนี้งามจนล่มครับช่วงนี้ <laughs> อันนี้มันกับประกอบหลายอย่างทั้งฝุ่นทั้งปุ๋ยมันเพียงพอเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนน้ำครับลมลัดฟาดเลยพี่น้อง แบบไอ้เพิ่นเกี่ยวอยู่นะครับฉะนั้นนะครับเมื่อเขานำไปปลูก ในสภาพดินแบบใดนะครับแต่เขาปรับปรุงได้ดินดินได้ดีนะครับ หญ้าเขาก็จะเลื่อนงอกงามได้เร็วนะครับ ข้อดีของผู้เกี่ยวขายก็ได้เกี่ยวเร็วแบบไอ้เพิ่นเกี่ยวนะครับเนาะ โปรตีนก็เยอะผู้ซื้อไปก็ ไปง่อยคุ้ยกินก็ สบายใจนะครับเพราะหญ้า ดูแลจัดการดีโปรตีนในหญ้าก็ย่อมจะหลายนะครับผม แต่กับผู้ที่ไปปลูกแล้วนะครับขาดขาดขาดความเข้าใจนะครับอาจจะบ่สนหลับไปปลูกแล้วเอาแต่สีใหญ่จังซี่นะครับ บ่ต้องไปลงทุนหยังหลายบ่ต้องเพศหยังหลาย อันนั้นก็ได้อยู่ครับผมแต่ข้อเสียก็ดังที่ผมบอกนะครับเนาะ อ่ะนะครับมื้อนี้กาลากันไปก่อนเนาะพี่น้อง สำหรับว่าสำหรับพี่น้องคงเข้าใจนะว่าทำยังไงให้หญ้าเราเจริญเติบโตได้ดีและมีโปรตีนที่เยอะ ก็ง่ายๆซ้ำนี่แหละครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ